มาแล้วมามามากับพี่เลยอย่าเพิ่งเล่นมือถือนะอย่าเพิ่งเล่นมือถือเดี๋ยวรถมา
เม้นปิดโทรศัพท์ก่อน
ปิดโทรศัพท์มาก็เลยมารถมาแล้วมารถมาแล้ว
ตอนนี้ครับขบวนสองหก หนึ่งนะครับมาแล้วครับ วันนี้ไม่มีตู้เขียวควีนแลนด์นะครับผม
ที่นี่สถานีนครชัยศรีที่นี่สถานีนครชัยศรีขบวนรถจากเรียกชานชาลาทางที่สองสำรวจชานชาลาที่สองหัวรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินครับ
สี่หนึ่งสามเจ็ดครับผม วันนี้มีวันนี้มาแต่บ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีนครชัยศรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่
ชสนะครับ
สถานีต้นสำโรง นครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
บชส หนึ่ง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 ครับผมเลขสวยมาก เลขตองหนึ่งครับผม แล้วก็มีพ่วงบชสนะ ห้าศูนย์ห้านะครับ เอาไว้บรรทุกบรร บรรทุกสัมภาระนะครับแล้วก็ผู้ป่วยพิการนะครับ